ใครมั่นใจว่าเราทะลุบ้างเสียหน่อยแล้ว โอ้โห เห็นพลังของพวกเราแล้วเราน่าจะทะลุ สองพันเจ็ดร้อย ล้านอย่างแน่นอนเป็นบริษัท over plan ของจริง ยอดมากกว่าเป้าที่ตั้งไว้ทุกปีทุกปี ที่เป็นอย่างนี้เป็นเพราะว่าเราเอาจริงเราสนับสนุนในเรื่องของกลยุทธ์ ว่าเราต้องการที่จะสนับสนุนให้ธุรกิจของเราเติบโตและมีความมั่นคงระยะยาว ในปีนี้เรามีห้ากลยุทธ์ด้วยกัน กลยุทธ์เรื่องแรก เป็นในเรื่องของการสร้างแบรนด์ระดับจิตวิญญาณ พวกเราก็เป็นตัวแทนของแบรนด์ Successmore ที่จะส่งมอบให้กับผู้คนอะไรที่เป็นตัวแทนแบรนด์แห่ง Successmore บ้าง ขอให้พวกเราซึ่งเป็นตัวแทนส่งมอบพลังส่งมอบคุณค่าของเราไปเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนได้ไหม กลยุทธ์แรกคือการสร้างแบรนด์ระดับจิตวิญญาณเรื่องข้อที่สองก็คือ การส่งเสริมนักธุรกิจให้เติบโตอย่างต่อเนื่องเพื่อมีความยั่งยืนควบคู่ไปด้วยไหนใครอยากเติบโตมากขึ้นบ้างครับยกมือขึ้น นี่ก็เป็นหนึ่งกลยุทธ์ของเรากลยุทธ์ข้อที่สามก็คือ การสร้าง วัฒนธรรมองค์กรแห่งความสำเร็จที่ยั่งยืนเพราะ Successmore เกิดมาจากแรงบันดาลใจของผมกับ ซี อี โอนพกิจว่าเราต้องการสร้างธุรกิจที่มีความมั่นคงระยะยาว ดังนั้นวัฒนธรรมองค์กรสำคัญอย่างยิ่งนี่ก็เป็นหนึ่งกลยุทธ์ เรื่องข้อที่สี่ นั่นก็คือ การบริหารสายสัมพันธ์ และ การสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับสมาชิก พวกเราจะมีความมั่นคงระยะยาวได้สายสัมพันธ์เราต้องดีใช่ไหม upline downline ต้องดีแค่ไหน ต้องรักกันใช่ไหม ต้องทำงานเป็นทีมใช่ไหม แต่ถ้าเราแตกแยกกันก็อย่าหวังเลยว่าเราจะมีความมั่นคงระยะยาวครับ และกลยุทธ์ข้อสุดท้ายนั่นก็คือ การสร้างมืออาชีพ ให้กับทีมบริหารและก็ทีมนักธุรกิจนั่นหมายถึงพวกเราทุกๆคนจะต้องเป็นคนที่เป็นมืออาชีพเพิ่มมากขึ้นไหนใครพร้อมที่จะเป็นมืออาชีพเพิ่มมากขึ้นยกมือขึ้นเลยครับ ยกมือขึ้นมาเตะดังๆแล้ว ยกมือขึ้นมาเตะดังๆยัง ให้กับมือทางเราพร้อมที่จะเป็นมืออาชีพแล้ว เราพร้อมที่จะเป็นมืออาชีพแล้ว